มาเลาะเก็บเห็ดอีกแล้วเพื่อนๆ เก็บเห็ดแครอท ป่านี้คน มาหาจนเละหมดแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะมันอยู่เป็นป่าใกล้บ้านเนาะ มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีแล้ว คนมาหากันเยอะ อันนี้เห็ดร่ม <laughs> ไอ้เหี่ยวแล้วเพื่อนๆ เอาแต่เอาแต่ดอกนะ เพราะว่าเห็ดร่มน่ะเขากินแต่ดอกนะเขาไม่ได้กินขาเนาะ แล้วขามันจะแข็งมันกินไม่ได้นะจ๊ะ นี่ เขากินแต่ดอก
No con tu cara,
<laughs> กว่าจะเจอแต่ละดอก จู้
¿Qué?
Mira como sangre.
Bueno, eso es bueno.
เหมือนเลือดเลยเพื่อนๆ ดอกเล็กๆ อีกดอกหนึ่งดอกน้อยๆ <laughs> ดอกน้อยๆแต่คนหาจนเละแถวเนี้ยเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะ ป่าใกล้บ้านแล้วคนก็แบบมาแบบโอ้ยปึ๊บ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 เหยียบเละเลย ได้นิดหน่อย <laughs> ดอกนี้น้อยโพด น้อยโพดโพ ดู <laughs> เจออีกแล้ว แครอทน้อยของฉัน อืม แครอทน้อยของฉันนะจ๊ะ <laughs> กว่าจะเจอ เห็ดร่ม เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ปลาโลมา ปลาโลมาหรือว่าเห็ดร่ม อืม อันนี้กินได้นะถ้าถ้าขามันเป็นขาลายๆอย่างเงี้ย คือกินได้แต่ถ้าขามันเป็นไม่มีลายนะเพื่อนๆเรียบ อันนั้นเป็นเห็ดร่มพิษนะ กินไม่ได้อันนี้กินได้นะจ๊ะ มีแต่ดอกน้อยๆเพื่อนๆ <laughs> ให้ดู ได้แค่นี้แหละ ดอกน้อยโพด ดอกน้อยโพดโพด แครอทน้อย แครอทน้อย ว้าว ว้าว กว่าจะได้นึง นี่ เห็นสองดอกเพื่อนๆน่ารัก มีแต่ดอกน่ารักน่ารักเลย น่ารัก น่ารักน่ารักนะจัง เอา <laughs> เอาเอาเอานี่ นึกว่าจะไม่ได้ก็ได้อยู่นะทุกคน อันนี้เห็ดผึ้งเนย อันนี้กินได้นะเพื่อนๆแต่พี่แดงไม่กินนะ เห็ดนี้กินได้นะเห็ดผึ้งเนย ได้อีกดอกแล้วนะจ๊ะ นี่พอได้แกงอยู่ทุกคน
Vale.
อืม หนึ่ง สองดอก สามดอก <laughs> ตรงนี้ได้สี่ดอก พ่อแม่และลูกน้อย ใส่ตะกร้าก่อน
Este es pequeño, pero no está bien, a mi parecer. Míralo.
นี่ ได้เพิ่มมาอีกดอกนะจ๊ะ ภาษาท้องถิ่นเขาเรียก รูบิยอน ภาษาสเปนเขาเรียกนิสกาโล
Corto. Pinadella.
นิสกาโล นี่นั่น นี่ ดอกน้อย Otra.
¿Vale?
เล็กๆ
¿Vale?
เห็ดแครอทอีกแล้ว นี่ดอกสวยๆเลย
Filma.
ว้าว หลายดอกเลยอยู่เป็นกลุ่ม โอ้ยนี่เน่าหรือเปล่า อยู่เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะวันนี้ เก๊ๆอยู่เนาะ
Sí.
<laughs> ไอ้น้อยๆน้อยๆลูกน้อยๆ Tú me gasta mucho tiempo por tu corta. เอ
Bueno, pues te basta, ya está.
อให้ดูชัดๆ Te ve claro. ว้าว ว้าว ดูดูเพื่อนๆ โอ้ ได้หลายดอกเลย แต่เน่าไปหลายดอกเลยนะเพื่อนๆ น่ารัก เพื่อนๆ ใช่เห็ดขอนสนไหม เยอะมาก ไม่รู้เห็ดอะไร เยอะจริงๆอ่ะ งามด้วย เห็นไหม มันอยู่เนี่ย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 นี่ต้นสนนะ ดู ใช่เห็ดขอนสนไหม ไม่รู้จักนะเพื่อนๆ นี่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 ว้าว โอ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ สวยอ่ะ จะมืดแล้วเพื่อนๆกลับบ้านแล้ว ทั้งหมดได้ประมาณนี้แหละ อันนู้นนิดอันนี้หน่อย เห็ดขาเหลืองก็ก็ขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่ยังไม่เยอะเนาะ กลับบ้านกันดีกว่า วันนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะเพื่อนๆ เห็ดแครอทนะ เห็ดแครอทแล้วก็เห็ดร่มนะ เห็ดร่มได้ประมาณ สองสามดอกนะ ประมาณนี้เนาะ มันก็จะมีดอกเหี่ยวๆด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เอา <laughs> เอาแต่ดอกสวยๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ วันนี้เห็ดแครอทนะ ป่าที่พี่แดงไปคือมันเป็นป่าที่แบบว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านนะเพื่อนๆ เอ่อ คนแบบ คนเขาก็ไปหากันเยอะนะเพื่อนๆ ป่าก็เลยแบบว่า แบบเตียนเลยเพราะว่าคนหาเยอะ อันนี้นะยังยังพอได้นะเพื่อนๆ ก็ได้พอโอเค วันนี้ดอกสวยๆอยู่นะเพื่อนๆ ดอก สวยๆอยู่วันนี้ ภาษาสเปนเขาเรียกนิสกาโลนะนิสกาโล ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์ให้พี่แดงด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า